มามาลูกมา มอนแคทเดินอ่อยอ่อย มาเพมาลูกมา หาเร็ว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  อ่าเพิ่งลงมาเฮ้ยมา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 เพไม่มีอะไรไม่มีตัวไหน มานี่เอาอาหารเร็ว เร็ว เร็วนี่ เร็วเร็ว เร็ว มาลูกมา เขากลัว บัดดี้ เขากลัวเจ้าบัดดี้ เลยไม่เดินต่อ หาลูกมา หาไม่ต้องกลัวบัดดี้ไม่มาเถอะ บัดดี้ยังไม่มา <laughs> เดินอ้อยอิงอ้อยอิงมาเนี่ยฮะ ข้าไม่ได้อาหารมานะลูก ข้ามาแต่ตัวข้ามาเพี้ยวกวาดเอาไอ้เทามาจอดลมไม้ เนาะ ข้าไม่ได้อาหารมารอก่อนนะลูกคอย คอย คอยก่อนคอยก่อน รอก่อนรอก่อนนะลูกเนาะ รอก่อนนะครับ รอก่อนนะ มามา คอยก่อน นั่งลงเออนอนลง ไม่ได้เจอกัน ตั้งหลายวันเนาะ เสาร์อาทิตย์ค่อยได้เจอกันนะลูกเนาะ เสาร์อาทิตย์เราค่อยได้เจอกันเนาะ คอยก่อนข้ายังไม่ได้อาหารมาข้ามากวาดพื้นที่ก่อน เนี่ยกวาดบริเวณ เห็นไหมใบไม้หล่นพระเลยนะ ดูใบไม้หล่น ใบยางก็หล่น ใบยางก็ร่วงหล่น โอ้ต้นยางสูงใหญ่ สูงใหญ่เป็นสง่าเลย ต้นยางใหญ่ลำไยหวาน พระธาตุเวียง พระธาตุบวรงาม ในนาม สารพี คำขวัญ ของชาวสารพีนะครับ ต้นยางใหญ่ลำไยหวาน พระธาตุบวรงาม งามล้ำค่าสารพีไหม คำขวัญของชาวสารพีนะครับ ประมาณนี้แน่ แต่ไม่ทั้งหมดนะ ทั้งหมดต้องไปถาม Google ดูอีกที ถาม Google ดู Google รู้หมด อยากรู้อะไรถามกูนี่ไหม โอ้นี่นี่ ยังไม่ได้เอาหัวมันไป เขาแล้วมัน หิ้วไม่แปะ หิ้วบ่แปะคือหิ้วบ่ไหวนะครับ ไปให้ย่า หนึ่งให้กินอีกแล้วนี่เห็นไหมครับ เอามา จูไว้นี่ก่อน คราวนั้นหิ้วไปไม่ไหว ต้องเอาไปแล้วล่ะเดี๋ยว ไปจ่อไว้ปากทางก่อน เดี๋ยวลืมอีก ให้ย่าเขานึ่งให้กิน ในวันอาทิตย์ นะลูกเนาะ ให้ย่านึ่งให้กินวันอาทิตย์จูไว้นี่ก่อน จูไว้นี่จูไว้นี่ มันค่ามันค่า มันค่า มันค่ามันค่า เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวรอก่อนลูกรอก่อน รอก่อนเนาะ รอก่อนแป๊บนึง รอก่อนข้าคอยคอยตรงนี้คอยตรงนี้ นั่งลงเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน ข้าไปเปลี่ยนน้ำบ่อ เปลี่ยนน้ำบ่อกัน ครบรอบเขา ครบรอบจะต้องเปลี่ยน เนี่ย เพื่อความ ปลอดภัย ในชุมชน น้ำนี้ก็เอาใช้ล้าง รดต้นไม้อีกต่อไป ได้ประโยชน์ อ่า ล้าง เปลี่ยน บ่อนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วย ครบรอบ เจ็ดวัน ไม่งั้นยุงลายกินไข่ ยังไม่ได้บัวมา เดี๋ยวต้องไปซื้อบัวมาก่อน ซื้อบัวสายพันธุ์ดี มาปลูกเลี้ยง ให้สวยงาม ก็ซื้อบัวที่ร้านดอกไม้คุณป้า ที่เคยซื้อมา เคยเลี้ยงลาภประเสริฐคนนั้น โอ้ปลูกปุ๊บคนให้โชคให้ลาภเลย โอเคครับ ล้างละ ส่วนตรงนี้เป็น ที่ให้อาหาร เจ้าแมวเจ้านกไป อืม นี่อ้อย สวยงามแล้วอ้อย พอมาปลูกอ้อย ที่โน้มเอียงลำนี้นะครับ ตัดเป็นข้อเป็นข้อขยายพันธุ์อีกที โอ้นี่งอกแล้วนี่ โอ้งอกแล้ว งอกแล้วงอกแล้ว นี่ก็งอกแล้ว โอ้ได้ผลได้ผล หน่อยก็มีอ้อยกินแล้ว หน่อยก็มีอ้อยกินแล้ว อืมกล้วย ก่อนเป็นหน่อเล็กๆตอนนี้โตแล้ว ได้กินลูกแล้วนี่ แถมมีหน่อเล็กเกิดขึ้นอีกหนึ่งหน่อ เกิดขึ้นหนึ่งหน่อ สมอนแคท หิวแล้วลูก อ่าคอยก่อนคอยก่อน คอยก่อนข้าเอาอาหารมาให้ข้ายังไม่ ได้เอามาด้วย ไปรู้ได้ไงว่าเองจะมา ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้ข้าไม่รู้ รอก่อนนะลูกนะอืมเอาขี้หูขี้ตาให้ ขี้หูขี้ตาให้ ขี้หูขี้ตาให้เนาะ อืม อืม ฉายาเปิ้น small cat small cat นะลูกเนาะ small แปลว่าเล็ก small small หรือแปลว่าสัตว์ small cat แปลได้หลายอย่าง สัตว์เลี้ยง ชื่อว่า cat นะนะลูกเนาะ cat แปลอีกทีเป็นแปลว่าแมวเห็นไหม โอ้แปลได้หลายอย่างเนาะลูกเนาะ แปลได้หลายอย่าง small cat แมวตัวเล็กๆก็ได้เห็นไหมนะลูกเนาะ แปลว่าแมวตัวเล็กๆก็ได้ small cat นะลูกเนาะโอ้